สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตน์ครับ คลิปนี้พาเจ้าร็อกซ้ำใบปัดมายกเหล็กอีกแล้วครับ อยู่ที่หน้างานอาจารย์ตีครับ อู้ ทำไมน้ำเยอะจังเลย ไงเหรอ นี่รู้เราติดตั้งอุปกรณ์ พิเศษ นี่พี่ตีของเราโอ้ อยู่นี่กี่วันนี่
ผมเพิ่งมาได้ประมาณ
ไหนเหล็กไหนอันนี้10อันไหน อันนี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เหล็ก20มีขนาดนี้แหละ
20น้ำมาอีกบ่
มาครับมาอย่างหนักผมเปิด ลงไปคลองให้หนึ่งผมตัด
บ่
ท่อน
แบบไหนเหรอ ก็ถูกแล้วเด้ เข้าไปอีกเอาเข้าไปอีก มันไม่เข้าป่ะ กลับด้านหรือเปล่า ฮะ โอ้เอา ออกไม่ได้ทีนี้เอา เป็นยังไงวะ เอานั้นมาเคาะดิ ปกติมันรวมเข้าไปเลยดิ เอา ยกหน่อย เออ พอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ เราเคาะตรงนี้นิดหน่อย พอโอเค เอา มาตั้งเลย อุปกรณ์เราจะเอาเหล็กพาดไว้บนนี้แหละ เอาเหล็กพาดไว้บนนี้
เขาให้เอาเหล็กในเหล็ก20อย่างเดียวบอก
ครับ เหล็ก20แล้วไปเอา16อยู่นู่น
ครับ
อยู่มะขาม เออเอ็นลงไปทีนี้ เฮ้ย พิษกลับ เอออย่างนั้นแหละแจ๋ว เออ แจ๋ว โอเค ตัวนี้จะเป็นตัวรับน้ำหนักเหล็กเลยนะ มาดูว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าผมเป็นคนคิดเองครับ อุ้ย โอ้ พี่ตี เล่นอะไรเนี่ย โอ้ ตาย
แถวนี้เดินผิดเลนไม่ได้
โอ้ เรียบร้อยเลย เอาใส่น็อตยังไงนี่ ใช้ได้หรือเปล่าเนาะอุปกรณ์ของเรา ตัวนี้ที่เรากำลังใส่นี้มันจะเป็นตัวยันครับ ตัวยันกันถอยครับ กันมันถอย เดี๋ยวต้องรอดูครับว่า จะใช้งานได้จริงหรือเปล่า เอาแค่นั้นแหละพอ เอา ไปตั้งขาเลยแล้ว เอาไม้รองด้วย กางขาเครนครับ เดี๋ยวได้ชมกัน ใช้ได้จริงหรือเปล่า ยังไม่ได้เปิดอันนั้นเลยเหรอ ไม่ได้เปิดช็อป เสียบคาร์ดด้วย โอเค อู้ หนีบสายคอยแล้วมันนี่ครับต้องลองขาเครน อู้ยุบเลยอ่ะ อยู่ไหมเนี่ย พอ ทำข้างเดียวพอมั้ย หรือสองเลยบ่ ยกข้างเดียวเอง ฮะ เนาะ เนี่ยเอานี่20 เส้น อันนี้มันกี่เส้นเนาะนี่1 2 3 4 5เอาไป20 เส้นครับ ต้องนับดูก่อน เดี๋ยวผมไปหาขากล้องก่อนครับ แป๊บหนึ่ง เราไม่ต้องใช้เครนเลยครับ เรามีตัวช่วย เจ้า200 Super X ครับ เดี๋ยวจะยกรวบให้เลย เรายืดเครนขึ้น หุบไปเลยหุบไปเลย หุบไปหุบไป ไปเลยหุบไปเลย ไม่ต้องใช้แล้ว เอ๊แจ๋ว เกาะโซ่เลย ยกรวบก่อนครับเดี๋ยวจะมัดรวมเลย เอา พอ เอาลวดมาพันเลยเหรอ เอ๊ะเมื่อกี้พี่ถือไปไว้ไหนวะครีมวะ ลืม สั้นไปไหม ออนยาวไหม เออ มึง นู่นอันหนึ่ง ต่อไหมต่ออันนี้ได้ไหม พี่วางก่อน
เอาลงเลยบอก
เดี๋ยวเลื่อนโซ่ไหมนี่ เดี๋ยวเลื่อนโซ่ไปโน่น เอา เราเลื่อนโซ่ไปโน่น ตอนแรกว่าจะเอาไป20 เส้นครับ พี่ตีบอก เอาไปหมดเลย เพราะว่าอยู่นี่ไม่ได้ใช้แล้วครับเพราะว่าเขาเสร็จแล้ว โอเค เอาไปหมดเลยนี่ นั่นนะ เอา เดี๋ยวลวด พอ ได้ไหม โอเค ได้อยู่